อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกันนะ
อากาศและอาวุธหนังหมาป่าสีทองถูกทำลาย สุดท้ายก็เป็นบุคคลร่างใหญ่ยักษ์ที่จื่อซานโหวเสกมาแหลกละเอียดทุกอย่างเกิดขึ้นในพริบตาเดียว โฮกในขณะนั้นเองเทพหมาป่าตอบสนองอย่างรวดเร็วก่อนที่ผู้นำของทะเลสาบแห่งสวรรค์จะถูกสังหาร มันก็เคลื่อนไหวกระโจนตัวหันหลังแล้วหนีหายไปทิ้งไว้เพียงเงาสีทองอันน่าอดสู หมาป่ามีนิสัยเจ้าเล่ห์เพทุบาย มันรู้สึกได้ถึงความไม่ชอบมาพากลอย่างหลักแหลม ร่างกายดุจทองคำกระแทกชนขุนเขาทลายป่าไม้พุ่งเข้าไปในผืนป่าด้วยความเร็วมหาศาล แท้จริงแล้วยามที่หนังหมาป่าสีทองผืนนั้นสำแดงเดชและออกจู่โจม มันก็แปลงร่างเป็นลำแสงสีทองและเริ่มเผ่นหนีท่ามกลางป่าดึกดำบรรพ์แล้ว ในนามของผู้กล้าที่สุดในรัศมี ห้าร้อย เมตร ความสามารถและประสาทสัมผัสของมันแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก ในตอนนี้มันไม่เหลือลักษณะโหดร้ายแล้ว มีเพียงแต่ความหวาดกลัวไม่กล้าจะหยุดพักแม้แต่นิด แม้ชายชราแห่งเผ่าชนหมาป่า ทองคำจะยิ่งใหญ่เกรียงไกรปกครองดินแดนกว้างใหญ่ แต่อย่างไรแล้วก็เทียบกับเทพหมาป่าไม่ได้ ปฏิกิริยาตอบสนองช้าเล็กน้อยเมื่อเขาได้สติกลับคืนมาก็เร่งเผ่นหนี ปล่อยลูกธนู ในขณะเดียวกันเขาก็ออกคำสั่งให้ผู้กล้าแห่งตระกูลทำการตั้งรับเพื่อถ่วงเวลาให้เขา เพียงครู่ลูกศรก็ถูกปล่อยออกมานับหมื่นด้าม เสียงทะลวงท้องฟ้าดังไม่หยุด ลูกศรโลหะเนืองแน่นพุ่งไปยังหมู่บ้านหินผากันพร้อมเพียง ทว่าก็เปล่าประโยชน์กระแสลมวนสีเขียวขยายใหญ่ขึ้น ลูกศรทั้งหมดถูกดูดเข้าไปจนทำให้ลูกศรโลหะหักด้ามแล้วด้ามเล่าจากนั้นก็แตกละเอียด เหตุการณ์นี้ทำให้คนทั้งหมดตะลึงงัน พวกเขากลัวตั้งแต่หัวจรดเท้า ภาพเหตุการณ์เช่นนี้น่ากลัวเกินไป ต้นหลิวสถานฟ้าอย่างแท้จริงจะรับมือกับมันได้อย่างไร พายุหมุนส่งเสียงร้องหวีดหวิวประหนึ่งสัตว์ประหลาดคำรามสะเทือนไปทั้งเทือกเขา ผู้นำแห่งเผ่าชนหมาป่า ทองคำร้องลั่น ร่างกายปลิวว่อนไปที่หลุมของกระแสลมอย่างไม่รู้ตัว ไม่ เขาตะโกนลั่นด้วยความหวาดกลัว หากเข้าไปก็ตายสถานเดียว แม้แต่พละกำลังอันแข็งแกร่งของเขาก็ไม่สามารถต้านทานการจู่โจมของต้นหลิวได้ สวบ แสงสีทองพวยพุ่งกระเพื่อมขึ้นลงราวกับเกลียวคลื่นน่ากลัว แต่ลำแสงเจิดจ้ากลับยิ่งทำให้ใจต้นระรัว แสงสีทองที่เหมือนพระอาทิตย์ระเบิดออกฟาดไปยังพายุหมุน อาวุธจากบรรพบุรุษ ผู้นำตระกูลใช้อาวุธบรรพบุรุษแล้ว คนของเผ่าชนหมาป่าทองคำร้องออกมาด้วยความตะลึง จากนั้นก็เกิดความรู้สึกฮึกเหิมขึ้น รอคอยการทลายพายุหมุนและฆ่าฟันต้นหลิวต้นนั้น ทว่าพวกเขาเพียงเริ่มตื่นเต้นเร้าใจ ทุกอย่างก็กลับตาลปัตร เมื่อลำแสงสีทองปะทะกับกระสวนสีเขียวก็หลุดจากการควบคุมของผู้นำเผ่าหมาป่าทองคำ แสงสว่างมอดลงและจางหายไป โอ้ย ผู้นำแห่งเผ่าหมาป่าทองคำร้องตะโกนดังลั่น ร่างกายค่อยๆแตกร้าว ไอเลือดลอยขึ้นกลายเป็นเศษซากเลือดเนื้อและสูญสิ้นไปตลอดกาล ฝูงชนขนลุกชันและหวาดกลัวเป็นระลอกลอก เพี้ย อาวุธบรรพบุรุษที่หลบหนีออกมาร่วงหล่นต่อหน้าผู้คนจากเผ่าหมาป่าทองคำ มันเป็นกริชเล่มหนึ่งยาวเกือบหนึ่งเสียมีแสงสีทองไหลเวียน อักขระปะทะกับกระสวนสีเขียวแปรเปลี่ยนเป็นหม่นแสง แต่มันก็หลุดรอดออกมาได้ หากมองอย่างละเอียดจะพบว่ามันฝนมาจากเขี้ยวสัตว์สีทอง มีพลังลึกลับและน่าหวาดกลัวซ่อนอยู่ ผู้กล้าแห่งเผ่าหมาป่าทองคำสั่นสะท้าน ผู้อาวุโสของตระกูลตัวสั่นทาโกย มันขึ้นมาด้วยสองมือ คิดไม่ถึงว่ามันจะต้านทานต้นหลิวไม่ไหว นี่ไม่ใช่เขี้ยวที่หลุดออกมาจากเทพารักษ์แห่งตระกูล แต่มันมาจากประเทศเก่าแก่ เมื่อครั้งที่เผ่าชนหมาป่าทองคำยังไม่ย้ายถิ่นฐาน จำต้องส่งเครื่องบรรณาการแก่ประเทศเก่าแก่ทุกๆปี บรรพบุรุษของพวกเขาได้ทำคุณประโยชน์แก่ที่นั่น จึงได้รับการประทานอาวุธล้ำค่า ซึ่งก็คือกริชเขี้ยวหมาป่า ในเวลานั้นเผ่าชนหมาป่าทองคำยิ่งใหญ่มาก รุ่งเรืองอย่างเปรียบไม่ได้ กระทั่งค่อยๆตกต่ำลง ผ่านระยะเวลาอันยาวนานจึงได้แยกตัวออกมาตั้งถิ่นฐานที่นี่ ก่อตัวเป็นชนเผ่าจนถึงทุกวันนี้ อาวุธล้ำค่าชิ้นนี้ตกทอดอยู่ในมือของพวกเขา กริชเขี้ยวหมาป่าเป็นเขี้ยวที่หลุดออกมาจากเทพารักษ์ของประเทศเก่าแก่ แม้ว่าพลังที่มีมาแต่กำเนิดจะถูกประเทศเก่าแก่เอาไปแล้ว ถึงจะเป็นเช่นนี้ แต่หลังจากกลายเป็นอาวุธล้ำค่า อานุภาพของมันก็ร้ายแรงอย่างที่ไม่สามารถจินตนาการได้ แต่ตอนนี้มันต้านทานต้นหลิวไม่ได้ จื่อซานโหวก็หนีไปแล้ว กระทั่งตอนนี้ผู้คนจึงพบว่าจื่อซานโหวผู้ที่ถูกขนานนามว่าเป็นผู้กล้าอันดับหนึ่งในรัศมี ห้าร้อย เมตร แปลงร่างเป็นพระอาทิตย์สีม่วงลอยต่ำเหนือพื้น พุ่งเข้าไปยังผืนป่าเป็นเวลานานแล้ว มันหนีไปพร้อมกับหมาป่าสีทองตัวนั้น ณ ที่แห่งนี้เหลือเพียงอาวุธล้ำค่ากระจายแสงสวยงาม ผนึกกำลังแปลงเป็นรูปร่างคนรับความตายแทนเขา แม้ว่าก้านหลิวจะมีเพียงก้านเดียว หลังจากที่มันกวาดล้างทุกทิศจนเรียบแล้ว ครั้นมันออกไล่ล่าก็ทันแค่เพียงทะลวงอาวุธล้ำค่าชิ้นนี้ ดูดพลังศักดิ์สิทธิ์ของมัน ไม่ได้ไล่ล่าผู้กล้าอันดับหนึ่ง พายุหมุนสถานฟ้าหดเล็กลงและมาลายหายไปอย่างรวดเร็ว ทุกอย่างคืนสู่สภาพสงบอีกครั้ง การโจมตีของผู้กล้าทั้งสี่ถูกทำลาย ทำให้ผู้กล้าทั้งหลายรู้สึกหวาดกลัวมาก สี่ตระกูลใหญ่ต่างก็เงียบงันเคลื่อนกองกำลังมามากมาย แต่ผู้นำทั้งสี่รอดกลับมาเพียงคนเดียว บ้างถูกแขนฆ่าบ้างถูกแขวนกลางอากาศ สิ่งนี้เป็นการตบหน้าพวกเขาชาติใหญ่ พวกเขาคิดว่าตนปกครองแผ่นดินกว้างใหญ่ผืนนี้ ไม่มีใครสามารถต่อกรได้ ทุกครั้งที่เคลื่อนไหวก็สามารถควบคุมทุกชนเผ่าได้ เมื่อครั้งที่มาถึงที่นี่ก็กล่าวว่าจะกำราบหมู่บ้านหินผาให้สิ้นซาก แต่ผลลัพธ์กลับเป็นเช่นนี้ หากคิดย้อนกลับไปความแข็งแกร่งและการทำลายล้างเผ่าพันธุ์ของพวกเขานั้น กลายเป็นเพียงเรื่องขำขัน เมื่ออยู่ต่อหน้าต้นหลิวน่ากลัวต้นนี้ สิ่งเหล่านั้นมันไร้ประโยชน์ขึ้นมาทันที เหล่าผู้กล้าของสี่ตระกูลทั้งตะลึง หวาดกลัวโกรธ แค้น และหลากหลายความรู้สึก ผู้นำตระกูลถูกสังหารความอัปยศ เช่นนี้ทำให้พวกเขาทั้งหวาดกลัวและกริ้วโกรธจนกำหมัดแน่น บิดาของข้าจะตายเช่นนี้ไม่ได้ ข้าต้องการคำชี้แจง ชายวัยรุ่นร่างกำยำของชนเผ่าหมาป่าทองคำราม ดวงตาดุจหมาป่าเปล่งลำแสงเหี้ยมโหด นายน้อยโปรดระงับโทสะ พวกเราไม่สามารถต้านทานปีศาจหลิวนั่นได้แม้แต่น้อย ไม่ว่าจะเข้าไปกี่คนต่างก็เผชิญความตาย แม้แต่ท่านผู้นำก็ยังสิ้นชีพ เขี้ยวหมาป่าร่วงลงมาตรงนี้ ปีศาจหลิวไม่ได้ไล่ล่าตามมา ข้าคิดว่ามันคงยืดยาวได้เพียงหนึ่งลี้คงไม่สามารถมาถึงที่ห่างไกลได้ ชายวัยรุ่นกล่าวเสียงเย็นในตาเป็นประกายเตรียมการเคลื่อนพล เมื่อเขาพูดจบผู้คนทั้งหมดต่างก็นิ่งอึ้ง ปัง ตอนนี้เองเหลยโหวที่แขวนอยู่บนต้นหลิวถูกดูดกลืนพลังปราณจนสิ้น ยากที่จะเสกกระแสไฟฟ้าได้อีกทั้งตัวแห้งเหี่ยว ร่วงหล่นมายังพื้นดินราวกับกาน้ำชาผุพังและแตกกระจายไปทั่ว อา ผู้คนจากตระกูลสายฟ้าร้องโหยหวน ทั้งโกรธแค้นและเศร้าสลดทายาทของเหลยโหวในตาแดงก่ำ เตรียมการอย่างเต็มกำลังเพื่อทำศึกสงครามที่จะไม่สูญเสียสิ่งใดแม้เพียงอย่างเดียว พวกเราทะเลสาบแห่งสวรรค์ก็จะไม่ล่าถอย หากว่ามันไม่สามารถโจมตีมาถึงที่นี่ได้ พวกเราก็ปล่อยเพลิงแผ่เผาหมู่บ้านหินผาจากระยะไกลนี้ฆ่าล้างบางมันให้สิ้นซาก คนจากตระกูลเจียวตะโกนลั่นผู้นำตระกูลตายตรงนี้ ความเขียดแค้นนี้หนักหนานัก มีเพียงคนของขุนเขาสีม่วงที่ไม่มีปฏิกิริยาใด เพราะจื่อซานโหวหนีไปแล้ว ถอยหลังโจมตีแบบอย่างเชิง กองทัพของทะเลสาบแห่งสวรรค์ชนเผ่าหมาป่าทองคำและตระกูลสายฟ้าถอยหลังไปไกลห้าลี้ เหลือคนบางส่วนที่อยู่ที่เดิมง้างคันธนูใหญ่ยิงลูกศรที่อาบเปลวไฟไปยังหมู่บ้านหินผา คนเหล่านี้ต่างก็เป็นมือยิงที่มีกำลังแขนน่ากลัว เล็งเป้าหมายให้มั่นจากนั้นก็รวมตัวมุ่งหน้าไปทางหมู่บ้านหินผา เป็นไปตามคาดเมื่ออยู่ไกลก้านหลิวไม่ได้กระทำการจู่โจมใดๆ มีเพียงรัศมีแสงปกคลุมไปทั่วหมู่บ้านลูกศรทั้งหมดแหลกละเอียดยิงเข้าไปไม่ได้ ด้านนอกหมู่บ้านเกิดไฟไหม้ครั้งใหญ่ไฟลุกโหมแผ่เผาแต่กลับไม่สามารถขยายเขตเข้าไปในหมู่บ้านได้ ไม่ได้ผลนี่ผู้คนมากมายถอนหายใจในขณะเดียวกันก็หวาดกลัว เข้าล้อมพื้นที่ตรงนี้ไว้ไม่ให้ผู้คนในหมู่บ้านเข้าออกได้ออกล่าสัตว์ไม่ได้ยังไงก็ต้องอดตายนายน้อยแห่งชนเผ่าหมาป่าทองคำกล่าวอย่างอำมหิต นายน้อยขอรับพวกเราถอยทัพดีกว่ามิเช่นนั้นอาจเกิดหายนะจนสูญสิ้นเผ่าพันธุ์ได้มีคนกล่าวชักจูงแท้จริงแล้วผู้กล้าทั้งสี่ตระกูลต่างก็หวั่นเกรง ผู้คนมากมายอยากจะเร่งหนีกลับไปจากที่แห่งนี้ไม่อยากจะอยู่แม้วินาทีเดียวทว่าเหล่าผู้มีอำนาจทั้งทายาทของตระกูลและท่านลุงของผู้นำตระกูลในตาแดงก่ำสูญเสียสติสัมปชัญญะหวังแก้แค้นอย่างถึงที่สุดพวกเราทะเลสาบแห่งสวรรค์จะไม่ยอมถอยจะต้องชำระแค้นแก่พี่ชายให้ได้ ล้อมที่นี่เอาไว้ทำให้ประชาชนบ้านป่าพวกนั้นอดตายทั้งเป็น น้องชายของผู้นำตระกูลทะเลสาบแห่งสวรรค์ตวาดดังลั่นคนจากตระกูลเจียวต่างก็หวาดผวามีได้เต็มใจแม้แต่น้อยจึงมีคนลุกขึ้นประท้วงทั้งที่รู้ว่าจะต้องตายเป็นแน่ยังจะไปรบพวกข้าทำไม่ได้หรอกนั่นเป็นพี่ชายของท่านท่านไปชำระแค้นเถอะพวกข้าไม่อยากไปตายเจ้าว่าอะไรนะผู้นำตระกูลเพิ่งจะตายพวกเจ้าไม่คิดแก้แค้นงั้นหรือ กลับจะเพ่นหนีพวกเจ้ายังเป็นชายชาตรีของทะเลสาบแห่งสวรรค์ของเราอยู่หรือไม่เพียงชั่วครู่ทะเลสาบแห่งสวรรค์เกือบจะเกิดการจลาจลกันเอง เมื่อเกิดสถานการณ์เช่นเดียวกับตระกูลสายฟ้าชนเผ่าหมาป่าทองคำ ไม่มีใครยินยอมจะไปตายต่างก็อยากจะหลีกหนีต้นหลิวปีศาจต้นนั้น สุดท้ายผู้คนบางส่วนก็หนีไปมีคนบางส่วนที่ทำตามคำสั่งเข้าล้อมหมู่บ้านหินผาเตรียมการตัดขาดช่องทางหาอาหารของพวกเขา โฮกเทพหมาป่าสีทองตัวนั้นพุ่งกลับมา มาถึงตรงหน้าของนายน้อยแห่งตระกูลหมาป่าพอดีมันฟาดฝ่ามือลงมาจนเขาตัวลอย จากนั้นก็อ้าปากกัดอาวุธล้ำค่ากริดเขี้ยวหมาป่าด้ามนั้นไว้แน่น หันหลังวิ่งหนีไปกลายเป็นลำแสงสีทองหายไปในพริบตาคนทั้งหมดนิ่งอึ้งจากนั้นก็กู่ร้องอย่างตกใจ ท่านนายน้อยรีบถอยเถิด ขอรับลางไม่ดี ท่านเทพารักษ์ทอดทิ้งพวกเรา อีกทั้งยังช่วงชิงอาวุธบรรพบุรุษของตระกูลเราไปแล้ว ผู้อาวุโสคนหนึ่งตะโกนลั่นด้วยความกลัว ไม่เพียงแต่ตระกูลของพวกเขาแม้แต่ทะเลสาบแห่งสวรรค์กับตระกูลสายฟ้าเองก็หวาดผวา ทั้งหมดเกิดความคิดต้องการล่าถอย ทางด้านของตระกูลขุนเขาสีม่วงนั้นเริ่มวิ่งหนีกันแล้วไม่เหลือแม้แต่คนเดียว เห็นได้ชัดว่าได้รับคำสั่งของจื่อซานโหวให้ล่าถอยไม่ต่อต้านอีกต่อไป ซิ่วทันใดนั้นก้านหลิวเคลื่อนไหวอีกครั้ง ครานี้ลำแสงสว่างโชติช่วงเจิดจ้าพร่าตากว่าครั้งก่อน ยืดขยายใหญ่ขึ้นสี่ห้าอี้เพียงชั่วพริบตามันหมุนอย่างรุนแรง ก้อนหินถูกฟันจนหักยอดเขาทลายลงจนเกิดเสียงดังครืน ผืนป่าเรียบเป็นหน้ากลอง ชายวัยรุ่นของตระกูลหมาป่าทองคำร้องลั่น หัวคนลอยขึ้น ผู้คนมากมายที่ยืดหยัดอยู่ต่อในสนามรบแห่งนี้ ถูกฟันสันหลังจนหักเป็นสองท่อน ซากศพมากมายล้มลงสะเก็ดเลือดกระเด็นเซนซ่าน จากนั้นทั้งทะเลสาบแห่งสวรรค์และตระกูลเจียวก็ได้รับชะตากรรมเดียวกัน ผู้กุมอำนาจของตระกูลถูกสังหาร เมื่อก้านหลิวปัดกวากะโหลกศีรษะก็ปลิวว่อนพร้อมกับสะเก็ดเลือดเป็นวงกว้าง กระทั่งก่อนตายคนเหล่านี้ก็หวาดกลัวจนถึงขีดสุดและรู้สึกผิดอย่างไม่สิ้นสุด ไม่ใช่ว่าต้นหลิวไม่สามารถยึดมาถึงที่นี่ได้ เพียงแค่ก่อนหน้านี้มันไม่ใส่ใจจะทำก็เท่านั้น พลุบพลุบ หลังจากที่ฟาดฟันบุคคลสำคัญไปแล้ว ต้นหลิวกลับไม่แข่นค่าตามอำเภอใจ มันเพียงจู่โจมหลินหมาและสัตว์ประหลาดพวกนั้น ก้านหลิวทะลวงม้าศึกตัวแล้วตัวเล่าจนกลายเป็นพรวนอยู่บนก้านหลิว สุดท้ายเหล่าม้าศึกทั้งหลายตั้งแต่หลินมาสัตว์ประหลาดเขาเดียว และแรดจันทราก็ถูกเสียบทะลุอยู่บนก้านหลิวและถูกลากกลับหมู่บ้านหินผา แต่หนนี้มันไม่ได้ดูดพลังชีวิตดังเช่นทุกครั้งมันเหวี่ยงทิ้งลงบนพื้นถนน หนีเร็ว เหล่าผู้กล้าจากสี่ตระกูลหวาดกลัวและวิ่งหนีกันอย่างไม่คิดชีวิตไม่กล้าอยู่ต่ออีกต่อไป คนในหมู่บ้านหินผาที่มองอยู่ต่างนิ่งอึ้ง ต้นหลิวแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก เวลาผ่านไปนานสื่อหลินหูได้สติกลับคืนมา เขากล่าวด้วยความปวดใจอย่างที่สุดว่า นี่เป็นสัตว์ประหลาดเขาเดียวนี่นา สามารถเดินเหินได้เป็นหมื่นลี้ เป็นม้าที่พบเจอได้ยากมาก ตรงนี้มีพยัคฆ์ติดปีกหลายตัว เป็นสัตว์ประหลาดที่พบเจอได้ยากมาก ผู้อาวุโสเอ่ยอย่างตกใจ ผู้คนในหมู่บ้านหินผาเคารพยำเกรงต้นหลิวอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ เคารพบูชาจากภายในเป็นมันนี่เองที่ปกป้องคุ้มครองหมู่บ้านหินผา ทุกคนต่างก็พึมพำว่าเป็นเทพเจ้าต้นหลิว อธิษฐานด้วยความเลื่อมใสศรัทธา ทันใดนั้นก็มีเสียงศักดิ์สิทธิ์ดังขึ้นว่า นี่เป็นอาหารจะต้องเตรียมให้เพียงพอ หายนะครั้งใหญ่กำลังจะมาเยือน ผู้ใดกัน ผู้คนต่างตกตะลึง ท่านเทพารักษ์ เทพเจ้า ต้นหลิวที่คุ้มครองหมู่บ้านของเราเอ่ยปากพูดแล้ว เจ้าตัวเล็กเบิกตากว้างปล่อยลำแสงสว่างไสว มองไปยังต้นหลิวดำเกรียมอย่างตกตะลึง